สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทาง นะครับในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ โอ้โหนกสายฮานะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมแบ่งมากับพ่อบัตรนะครับนกตัวนี้นะเป็นเฉลยเจ้าฟ้าประทานนะครับพี่น้องครับ ก็ได้อายุแล้วครับอายุก็น่าจะไล่ๆกันกับ เจ้างิ้วหลอดนะจริงๆนกอายุ ที่ไล่เรียงกันอย่างนี้ก็จะมีอยู่นี่แหละครับสองตัวผมอาจจะเล่นคู่กันนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับกับ เจ้างิ้วหลอดนะครับจะได้คู่กันอยู่แล้วครับนกตัวนี้นะครับ น่าจะได้ไล่ๆกันกับเจ้า ทีวีของเซียนนิสิตนะครับเนาะ เอาละครับวันนี้ก็จะเข้าเรื่องกันนะครับที่ผมพูดไว้วันนั้นว่า นกที่เป็นนกโคกหรือเป็นนกทามเนี่ยนะครับเมื่อเอาไปเล่นนะครับอยู่กับ สายตีนภูเนี่ยนะครับมันก็จะ มีสิ่งที่กินกันอยู่นะครับอาจจะ นกตัวอาจจะเก่งนะครับอาจจะ ฝึกบ่อยจนแบบชินนะครับแต่มันก็ยังมี กินกันอยู่นิดๆก็คือยังไงครับก็คือเรื่องของ การ เห็นศัตรูครับพี่น้องครับ นะตรงนี้แหละที่มันกินกัน นะครับเวลาศัตรูมาเนี่ยคือ ถ้าเป็นนกสายภูเนี่ยเขาจะรู้โดยอัตโนมัติเลยครับว่า เหยี่ยวนะครับบินมานี่มันจะลงนกไหม นะครับ ถ้าไม่ลงนี่ก็คือ เขาจะขันครับถึงจะบินวนอยู่ข้างบนก็ช่าง นะครับเขาจะขันไม่สนใจเลยครับนะแต่ถ้าเป็นนกที่เป็นนกโคกนะครับหรือว่าเป็นนก นาทามเนี่ยนะครับเมื่อเจอเหยี่ยวมาเนี่ยก็คือ ส่วนมากจะเงียบเลยครับพี่น้องครับ นะจะเงียบ นะจนกว่าเหยี่ยวนะครับหรือศัตรูตัวอื่นนะเพราะว่าอยู่อยู่ภูนี่มันมีเยอะนะทั้งเหยี่ยวเหยี่ยวอินเหยี่ยวใหญ่อินทรีหัวขาวอย่างเงี้ย นะครับเหยี่ยวแม่ไก่นะครับรวมไปทั้งเหยี่ยวนกเขาที่เยอะมากนะครับ ตรงนี้เมื่อเจอปุ๊บนี่นะครับนกสายโคกสายทามนี่ก็คือจะเงียบครับพี่น้องครับ นี่แหละครับถึงจะเก่งก็ ก็ต้องแบบนี้ครับก็ต้องกลัวอยู่แล้ว นะครับแต่นกสายภูนี่มันจะรู้จังหวะ นะครับจังหวะของของของเหยี่ยว นะครับนะอาจจะกลัวเหมือนกันครับอ่ามันมันกลัวอยู่แล้วครับทั้งนกภูแล้วก็ทั้งนกที่เป็นนก นาอ่านาทามสายโคกนี่มันกลัวอยู่แล้วแต่ ที่มันกินกันก็คือจังหวะนะครับจังหวะของการที่ รู้ว่านกเหยี่ยวนั้นจะเข้าตีไหมนี่แหละครับมันกินกันตรงนี้ นะครับบางตัวนี่ก็คือ เหยี่ยวใหญ่บินวนอยู่ข้างบนนี่คือมันไม่สนเลยนะครับมันขันนกป่าก็ขัน นะครับนกสายภูที่เป็นนกต่อก็จะขันนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นพวกนาทามสายโคกนี่เวลาเหยี่ยวบินวนข้างบนนี่โอ้โหครับ เงียบครับ นี่แหละนะครับที่มันได้ อ่าถือว่ามัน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 กินกันอยู่นะครับนิดๆนะครับตรงนี้แหละที่ ที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับพี่น้องครับ ใช่แล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้อง อาใช้เวลานะครับในการ ฝึกอยู่ครับพี่น้องครับนะฝึกจน ให้เขานั้นได้รู้ว่า จังหวะของการลงของเหยี่ยวมันเป็นอย่างไร นะครับนี่นะครับ ต้องใช้เวลาแต่ถ้าเป็นนกภูนี่คือเขาจะ รู้โดยสัญชาตญาณนะครับเพราะว่าเขาอยู่จุดนี้มานาน นะครับมันก็เหมือนบ้านบ้านใครบ้านเรานี่แหละพี่น้องครับนะก็จะรู้แกวรู้แนวกันว่ายังไง นะครับนะอ่าเพราะว่าผมก็ไปฝึกมานี่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันครับพี่น้องครับนะถือว่าแบบเยอะนะครับเยอะ อ่า อ่าหลายตัวนะครับไปคลุกคลีอยู่กับสายป่าภูนี่ก็โอ้ สองปีนะครับมีสองปีอ่ะนะครับ จนนก ได้ออกฝึกอ่ะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวแนวแนวคิดนะครับแนวทางนะครับให้พี่น้องนั้น ฝึกอย่างไรครับให้นกสายโคกนาทามเนี่ย นะครับให้รู้จังหวะเหยี่ยวให้รู้จังหวะศัตรูที่อยู่ข้างบนแต่มันไม่เข้าโจมตีให้ขันครับ นี่แหละคือถ้าทำข้อนี้ได้ก็คือ จบเลยครับสำหรับ นกโคกนะครับเก่งเหมือนกันนะครับนกเก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะไปกลัวศัตรูเนี่ย เนี่ยแหละตรงนี้แหละต่างกันครับพี่น้องครับ เก่งคล้ายๆกันเลยแต่จะไปแพ้กันจุดเนี้ย นะครับซึ่ง ผมนำมาวิเคราะห์นะครับแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ได้เล่นนกสายป่าภูมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับมันก็ปกตินะครับ สามารถที่จะเล่นตามธรรมดา ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาแต่นี่คือผมนำมาเล่าให้ฟัง นะครับเพราะว่าบางทีนี่ เวลาเราไป ทำการแข่งขันกันนี่เนาะมันก็จะ มันก็จะมีการได้เปรียบกันจุดนี้แหละครับพี่น้องครับนะกินกันเล็กๆน้อยๆ นะครับบางที่ บางบ่อเหยี่ยวเยอะครับนะเหยี่ยวเยอะทั้งเหยี่ยวที่ผมพูดนะอินทรีเหยี่ยวใหญ่เหยี่ยวแม่ไก่เหยี่ยวนกเขานะครับนี่มันเยอะครับมันก็เลยต้องแบบ ต้อง ใช้นกที่เป็นนกภูจริงๆนะครับในการ ในการต่อในการนำไปแข่งนะครับมันจะไม่ได้ เสียเปรียบกันนะครับเพราะว่าหน้างานแต่ละหน้างานมันก็ต่างกัน นะครับถ้าเกิดเราไปเล่นพวก พวก โคกพวกอะไรก็อาจจะมีเหยี่ยวในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่ากับภูนะครับยิ่งถ้าเราไปเล่นแถวนาทามอย่างเงี้ยนะครับก็คือ จบเลยครับไม่มีปัญหาสามารถที่จะ เล่นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเหยี่ยวนะครับถ้าไปเล่น บ่อทุ่งนาอย่างเงี้ยนะครับนานๆทีจะมี นะครับแล้วก็จะมีเหยี่ยวที่เป็นเหยี่ยวเหยี่ยวขาวอันนั้นไม่น่ากลัวครับอันนั้นนะครับ ส่วนมากเหยี่ยวขาวจะไปอยู่แถวทุ่งนาซะส่วนใหญ่ นะครับน้อยนักน้อยหนาที่เหยี่ยวขาวจะมาอยู่แถวภูนะครับตามที่ผมสังเกตนะ แต่เหยี่ยวขาวไม่เป็นอันตรายกับนกนะครับเหยี่ยวสีขาวบ้านผมจะเรียกว่าเหยี่ยวขี้อ้อยนะครับซึ่ง ตัวนี้จะไม่เป็นอันตรายแต่ก็ ไม่อยากให้เข้าร่วมครับเพราะว่านกมันก็ตกใจอยู่แต่มันไม่ทำอันตรายกับนก นะครับตรงนี้นะครับส่วนมากจะหากินพวกหนูพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นเหยี่ยวนกเขาเหยี่ยวอะไรนี่ก็คือแน่นอนนะครับ จุดนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับข้อที่ได้เปรียบกันคือจุดนี้ นะครับมาเวลาเราฝึกคือถ้าเราไปฝึกนี่ถ้าคือถ้ามันขันนี่คือคือจบครับนกโคกนกอ่านั่นก็คือมันคือมันเล่นได้มันไม่กลัวป่าทึบมันไม่กลัวก้อนหินนะครับแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ อ่ายังเป็นความแบบกลัวกับนกนี่ก็คือจะเป็นพวกพวกศัตรูนี่แหละครับที่อันตรายที่สุดเลยอ่าสำหรับอ่า นกเขานะครับเนาะอ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ลองเอาไปคิดวิเคราะห์ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับสำหรับสาระวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับสำหรับที่ จะไปเล่นสายภูนะครับมือใหม่ก็ลอง หาดูหาเฟ้นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ